มื้อเย็นไม่จำเป็นต้องอด แค่เลือกให้ถูกก็ลีนหุ่นได้ วันนี้จะพาทำเมนูสเต็กอกไก่พริกไทยเทอริยากิ กินคู่กับผักเคียงที่ชอบ โปรตีนแน่น ไฟเบอร์ครบ เริ่มจากนำอกไก่มาบั้งเฉียง ตอนเอาไปอบจะได้สุกง่าย แล้วเอามาหมักกับพริกไทย ตามด้วยซอสเทอริยากิของโอมากาเสะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที ก็เอาเข้ามาอบได้เลย ตั้งไฟ 180 องศา ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ระหว่างรอไก่สุก ก็เอาผักที่ชอบไปผัดในกระทะ วันนี้บิ๋มจะใช้บรอกโคลีกับเห็ดนะ ถ้าใครชอบกินผักอย่างอื่นก็เอาตามที่ชอบได้เลย หั่นผักล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มผัดกันเลย เริ่มจากใส่น้ำนิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยบรอกโคลีแล้วก็เห็ดที่เตรียมไว้ ใส่น้ำมันหอยไปนิดหน่อย บิ๋มใช้น้ำมันหอยของ Good Life สูตรลดโซเดียม 60% ผัดให้พอหอม พอผักสุกก็เอาขึ้นได้เลย อกไก่สุกพอดี เอามาจัดจานกับผักที่ผัดเตรียมไว้ เป็นมื้อเย็นที่ได้ทั้งโปรตีนและไฟเบอร์ อิ่มแบบไม่หนักท้องจนเกินไป ใครอยากเพิ่มคาร์บเอามันฝรั่งหรือมันหวานมาอบเสริมได้นะ วันไหนนึกมื้อเย็นไม่ออกว่าจะกินอะไร เซฟคลิปนี้ไปลองทำตามได้เลย